สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอยู่บ้าน เหงากันไหมเอ่ย คงจะเหงามากแน่ๆเลย วันนี้ครูเฟิร์นมีนิทานสนุกๆ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังให้เด็กๆคลายเหงากันไปเลย แต่เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเด็กๆต้องอยู่บ้านทำไมออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 นั่นเอง แต่ว่า โควิด -19 คืออะไรนะ เด็กๆรู้จักกันหรือยังคะ แล้ว เราต้องมีวิธีปฏิบัติตัวยังไง เด็กๆรู้จักกันหรือยัง ค่ะ วันนี้นะคะครูเฟิร์นก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ แล้วเด็กๆเข้าใจโควิดหรือยังนะ พร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ เรื่องสนุกสนุกโดยคุณลุงตุ๊กปอง ภาพน่ารักน่ารักโดยนารุ ลูกลิงหน้าจ่อยนั่งจ๋อง ไม่เล่นไม่ร้อง ไม่จี้ไม่จ้า เบื่อเบื่อต้องใส่หน้ากากลำบากลำบากแถมคันด้วยอ่ะ ทำไมต้องล้างมือบ่อย ไม่เลอะสักหน่อย ไม่ล้างได้ไหม ทำไมต้องห่างกันด้วย ก็ไม่ได้ป่วยใกล้กันได้ปะ แม่ลิงทำความเข้าใจ โควิดติดง่ายถึงตายเชียวนะ ไวรัสระบาดทั่วทิศและเสียชีวิตหลายรายแล้วล่ะ ติดทางน้ำมูกน้ำลาย หน้ากากปิดไว้กันได้นะจ๊ะ ที่ต้องล้างมือบ่อยๆ เพราะมือน้อยๆใช้จับใช่ปะ จับเจอเชื้อร้ายแย่แน่ ต้องแยกจากแม่หลายวันเชียวนะ ที่ต้องห่างนิดถอยหน่อย ป้องกันโควิดติดกันไงล่ะ อาหารต้องกินร้อนๆ แยกจานแยกช้อน แยกแก้วกันนะ ลูกลิงฟังไปคิดไป ชูหางหัวส่ายเจี๊ยกจิ๊กเจี๊ยกจ้ รีบคว้าหน้ากากมาใส่ ลูกลิงเข้าใจโควิดแล้วนะ โอมเพียง ขอให้โรคร้ายหายไปไวๆจะได้เท่งป้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้ว เด็กๆเข้าใจโควิดเหมือนลูกลิงหรือยังนะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิธีการปฏิบัติตน เพื่อป้องกันโควิดด้วยกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องปฏิบัติเลยคือจะต้องทำอะไรคะ เราจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อออกไปข้างนอก อย่างที่สองเลย เราจะต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามือของเราเนี่ยไปหยิบไปจับเชื้อโรคอะไรมาบ้างนะคะ และอย่างที่สามนะคะ จะต้องรับประทานอาหารร้อนๆหรือว่าอาหารที่มีประโยชน์ที่สำคัญจะต้องแยกจานแยกช้อนนะคะ เราจะไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลย สุดท้ายเราจะต้อง ห่างนิด ถอยหน่อย เราจะต้องเว้นระยะห่างนะคะ อย่างน้อย1 เมตรนะคะ วิธีง่ายๆ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูเฟิร์นจะมีอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆทำแล้วเด็กๆรอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย